สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับที่มีโชคนะครับในแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ด้วยนะครับในสูตรเนี้ย แตกสามนอยนะครับมาในตัวเจาะด้วยนะครับเนาะเน้นๆสองคู่นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นสายจับวินหรือว่าสายเจาะนะครับ ผมให้สามกับเก้านะครับเมื่อวานนี้พิเศษออกห้าห้าสี่เก้าสี่ใครรูดที่เก้าเข้าไปที่เก้าสี่ตรงๆเน้นๆนะครับรอบแรกก็ปังแล้วนะครับ ท่านใดที่จับวินตารางก็เข้าไปที่เก้าสี่ตรงๆนะครับ ปกติแปดห้าแปดสามสี่นะครับใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามสี่ตรงๆนะครับผม เนาะ ส่วน วี ไอ พี นะครับศูนย์ สาม เจ็ดกับศูนย์ สามนะครับในรอบนี้ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเด้งบนเด้งล่างนะครับของเราเข้าไปในตัวเจาะที่สามเจ็ดตรงๆเน้นๆนะครับก็ถือว่า ปังๆนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่ามาในตัวเจาะเนี่ยเน้นๆสองคู่เนาะก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ เจ็ดนะครับก็ขอให้แนวทางเนาะปังๆนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีก็แล้วกันนะครับ ตารางวันนี้เราให้ไปที่เลขสองเลขศูนย์ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็ เลขเก้านะครับพี่ๆ แล้วก็เลขเก้านะครับ ตารางของเราผมให้ไปที่เลข ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆให้ไปที่เลขศูนย์รูดไปที่เลขแปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด เก้านะครับ สามตัวให้ไปที่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้านะครับพี่ๆแล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับผม ศูนย์กับแปดนะครับเลขตาราง สำหรับแนวทางนะครับในโค้งสุดท้ายเนาะก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยเนาะก็ท่านใดชื่นชอบนะครับในเลขจับวินนะครับหรือว่าในตัวเน้นตัวเจาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้สมาชิกนะครับเฮงๆปังๆขอให้มาเด้งๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ